มาแล้วครับ อี พี นี้คือ ชื่อว่ารั้วรอบขอบตอนี่ครับ เราก็เอาไม้ที่เรา หากันมาได้ เก็บมาในหมู่บ้าน เก็บมาในข้างทาง เอามาทำเป็นรั้ว เลยชื่อว่ารั้วรอบขอบต่อ เราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ จะได้ประหยัดต้นทุน เอาเที่ยวที่มีใน เขาเรียกว่าอะไร ในบริบทของบริเวณรอบๆเรา บางคนมียางรถยนต์ บางคนมีขวดน้ำ บางคนมีตอไม้ บางคนมีปูนเยอะ บางคนมีกิ่งไม้ บางคนเออมันแล้วแต่ อันนี้ก็วิธีทำก็คือ ก็ ขุด แล้วเอาตอไม้ฝังเข้าไป แล้วก็กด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 เอาดิน กระทืบกระทืบให้มันแน่นๆเรียงไป ผมชอบความไม่สมบูรณ์แบบมันก็จะมีสูงมั่งต่ำมั่งเตี้ยมั่ง มันก็จะเป็นรั้วให้เราได้สักประมาณ อันนี้ ประมาณหน้าอกผมประมาณเมตรห้าสิบลงไปอีกประมาณสัก สามสิบเซนถึงห้าสิบเซน ได้ feel ครับ ชื่อว่ารั้วรอบขอบตอ นี่ครับโอ้โห ขุมทรัพย์ นี่ครับไม้ที่เขาตัดทิ้งนะโอ้โหอันนี้ได้รั้วรั้วแน่เลยโอ้โหมีเยอะมากอะ ขนต่อเนี่ยแหละครับ เราหา ของจากแหล่งชุมชนแหล่งใกล้พื้นที่ตัวเองบางครั้งเราอาจจะไม่เสียตังค์ในการใช้มันเลยไปครับขน มาทำสิ่งที่รักครับ บางคนเรียกว่า passion แต่สำหรับผมเนี่ยมันคือการออกกำลังกายชั้นดีเลย ถ้าภาษาแบบฟิตเนสเขาเรียกว่า cardio cardio คือออกกำลังกายแบบไม่หยุด เนี่ยทำมาเนี่ย ช่วยน้องทำกันมาสองสามคนเนี่ย ไม่หยุดเลย ที่เขาเรียกว่าทำแบบคนจนไงทำแบบไม่ค่อยมีตังค์ไงเราก็ต้องทำเอง ไม่ได้มีตังค์ไปแบบ อ่าเช่าแบบรถถงรถไถไงเราก็ขุดไปเรื่อยๆได้ออกกำลังกายด้วย จริงๆอาจจะมีตังค์เช่ารถไถอะแต่ได้ออกกำลังกายด้วยได้แบบคุยกับน้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงแต่จริงๆที่ชอบจริงๆคือ passion ของผมเนี่ยคือการขุดดิน passion สิ่งที่ชอบสิ่งที่หลงไหลสิ่งที่รักเนี่ยเวลาเราขุดลงไป ปุ๊บ ได้มาจะได้กล้ามเนื้อตรงนี้แล้วก็จะได้กลิ่นดินกลิ่นหญ้าโอ้โหมันช่างฟินจริงๆ ใครอยากออกกำลังกายใครอยากเหงื่อไหลใครย้อยมา มาเลย มาเยอะๆเลย ไม่ต้องไม่ต้องให้ผมหลงไหล passion คนเดียวมากันเยอะๆมาฝั่งนู้นยังเหลืออยู่เนี่ยยงหญ้าเนี่ยก๊อฟลองหันไป หญ้าเนี่ย ฝั่งนู้นยังไม่ได้ทำรั้วมากันเลย
เหลือ เหลืออีกบานฮะ
มากันเยอะๆมาช่วยกันทำ passion ใครอยากทำเกษตรโอ้ยเกษตรชิค ทำไมมันแบบดูแบบ มีความสุขจังเลย chic chic cool cool ปลูกผักกินเองนี่มา มาลองให้รู้นี่มันนี่ ก็วันนี้ อ่าขอขุดต่อครับจะทำรั้วให้เสร็จภายในวันนี้ฟ้าจะตกแล้ว อย่าลืมมากันที่นี่ได้ The Camp and Farm รออีกสักแป๊บหนึ่งเราจะเปิดให้ผู้คนเนี่ยได้มาเยี่ยมเยียนให้มาศึกษาให้มานั่งชิลๆกันเจอกันครับ บ๊ายบาย